สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ช่องพ่อลูกพาเที่ยวครับได้พาทุกคนเที่ยวไปเที่ยวที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งนาเมืองตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับเชิญชมครับ จบนะ นี่ไงพ่อ นี่ไง มาแล้ว นี่ไงครับ
ตรงนี้ก็เป็นด้านบนของน้ำตกนะครับ
ใช่ครับ สวยมากครับ น้ำตกแสงจันทร์
ผมมีบุญหันหน่อย หันหน้ามาหน่อย
ครับผมตรงนี้ครับเป็นบริเวณทางลงนะครับพาลงไปดูน้ำตกแสงจันทร์ครับเชิญลงไปเลยครับ ก็ถือว่าลงไปนี่ก็จะชันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางลงมันเป็น
ลักษณะเป็นขั้นบันไดยังไง
เป็นขั้นบันไดแบบหินนะครับแบบแบบแบบอยู่ตรงผาแต้มครับทุกคนนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วพ่อพาถ่ายกล้องมาให้ดูดิ นั่นน่ะ ยังไงครับทุกคนน้ำตก น้ำตกลงรู ไปพ่อ เออ
ตรงนั้นเดี๋ยวพ่อถ่ายให้
เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนพ่อ
เฮ้ยนี่นี่นี่ไม่ไม่ไป
ลองใช้คลิปอยู่บ่
จุดนี้ก็เป็นด้านล่างของน้ำตกแสงจันทร์นะครับหรือที่ชาวบ้านในท้องถิ่นจะเรียกว่า น้ำตกรูนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านทุ่งนาเมืองตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่าซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับค่าเข้าชม ฟรีนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว จะต้องลงชื่อในการเข้าชมนะครับ อ่าซึ่งผมมานี้ก็จะตรงกับวันหยุดในวันเสาร์นะครับผมก็จะมีประชาชน นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆน้ำตกกันนะครับ
เออตรงนี้นะครับก็เป็นจุดของน้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับเชิญชมครับ จุดตรงนี้นะครับก็เป็นจุดบอกเกี่ยวกับน้ำตกแสงจันทร์ครับน้ำตกแสงจันทร์น้ำลึกสองเมตรครับ ของน้ำตกแสงจันทร์ลึกใช่ไหมอันนี้ก็คือ สามารถอันนี้คือปลอดภัยนี่คือไม่ปลอดภัยนะครับนี่ก็เป็นของป้ายนะครับของทาง ของทาง อุทยานนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของอุทยานไปนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับน้ำตกแสงจันทร์
ไปยืนตรงนั้นแล้วก็หันหน้ามาหน่อยเออ หันหันหน้าเลยสิลูกหันหน้าเลยเออ ระวังลื่นนะ เฮ้ยเฮ้ยสองพี่น้อง ทักทายหน่อยเร็วๆอ่าทักทายหน่อย
ไปนะขอทาง แล้วก็สูงเลยพอลูกยานวะ เอ้ย เออเดี๋ยวก็มาสูงกันไหนเลยล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เราขึ้นมาก็จะสามารถเห็นวิวของน้ำตกแสงจันทร์ได้ถ้าอยากขึ้นไปสูงกว่านี้ นู่นพ่อ ถ่ายไม่ดูเลย นี่ครับถ้าอยากขึ้นไปสูงกว่านี้ ต้องขึ้นไปตรงนู้นแต่ผมไม่ไหวแล้ว
สามารถขึ้นไปได้อีก
ไม่ได้อีกครับแต่ผมไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าพวกเราสองพ่อลูกแค่นี้พอ
แค่นี้พอครับไม่ไหวแล้ว
ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นอ่า ถ้ำนะครับก็คือเป็นถ้ำเป็นอ่าเพิงหน้าผานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือด้านบนนะครับเดี๋ยวถ่ายลงไปด้านล่างให้ชม
โอ้
ระวัง เดี๋ยวพ่อลงด้วย
ตอนขึ้นไม่ค่อยลำบากแต่ว่าตอนลงนี่ลำบากครับผมก็เกือบเลื่อนไปแล้วเมื่อกี้ สวยงามมากครับ
ถ่ายจากมุมบนลงไปด้านล่างนะครับผม
พี่เดชพี่เดชบอกมือหน่อยแม่ พี่เดชบอกมือหน่อย พี่ผมไม่ยอมบอกมือครับพี่ผมใส่เสื้อสีแดงครับ สวยงามมากเลยครับผม
กลับแล้วนะครับ
โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้พวกเราก็เที่ยวชมน้ำตกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังกลับนะครับตอนนี้ลูกชายกำลังขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวเจอกันที่ดงนาทามต่อนะครับ
ใช่ครับ ส่วนส่วนพี่เจเน็ตก็ยังเล่น ใช่ครับส่วนพี่ผมกำลังเล่นน้ำแบบสนุกแบบยังไม่อยากกลับเลยครับพี่ผม
ครับ ครับ ทางขึ้นก็จะเป็นขั้นบันไดปูน แล้วก็มีหินด้วยนะครับก็ทางขึ้นก็ไม่ถึงกับลำบากมากนะครับแต่ก็ชันพอสมควรนะครับผม
แล้วก็ก็ไม่เหมือนผาแต้มแล้วอ่ะ
ครับเจอกันคลิปหน้านะครับที่ดงนาทามนะครับบ๊ายบาย